โอ้นี่ไง มีครับผม เรียบร้อยแล้ว ต่อไป เม็กซิกัน 1,000 อะไรเอ่ย 1,000 วินเดิร์ดอ๋อ วินเดิร์ดเลกนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ได้มา เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัว chapter ที่2ครับ ต่อไป chapter ที่3เขาบอกให้ทำ4 skin kangaroo โอเค ไปโลดนะครับ โอเค นี่ไงครับ ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ kangaroo skin ต่อมาสุดท้ายแล้วครับผม chapter สุดท้าย ให้ทำ5ดาวเหรอ 5 ดาวที่ Danger Shrine เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Weekly Challenge นะครับ